โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิว Edinson Cavani นะฮะ คนนี้เลยนะครับผม คาวานี่นะฮะ เวลตัน เก้าสิบหก ตำแหน่งกองหน้านะ อายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะครับผม ไม่ใช่สายความเร็วนะฮะ แต่เป็นสายยิงอย่างแท้จริงนะฮะ ทำเกมรุก เก้าสิบเจ็ด นะครับผม บอลโทน แปดสิบเจ็ด เลี้ยงบอล แปดสิบหก นะฮะ แต่ส่งสั้นอาจจะไม่ค่อยดีนะ รอยิงอย่างเดียวก็พอนะฮะจบสกอร์ เก้าสิบห้า ลูกโหม่ง เก้าสิบหก ลูกตั้งเตะ แปดสิบแปด ความโค้ง แปดสิบหก สปีด เก้าสิบ นะ ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ แต่สปีดต้นอาจจะช้านะ พลังงานยิง เก้าสิบสอง กระโดด เก้าสิบสอง แข็งแกร่ง แปดสิบหก สเตมิน่า เก้าสิบ นะ ดุดัน แปดสิบสอง นะครับผม ก็เน้นเลี้ยง ไม่เลี้ยงดิ เน้นยิงนะครับผม หาช่องแล้วก็ อ่า ยิงนะครับผม แล้วก็มีลูกโหม่งด้วยนะฮะ สกิลก็จะมีโหม่ง มีปั่นโค้ง ลูกฮุก ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะฮะ เล่นบอลจังหวะเดียว มีสกิลไซด์ก้อย มีสกิลยิงจุดโทษ เรียกฟาวล์ เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะ สไตล์ก็จะเป็นกองหน้าทั่วไปเลยนะ ก็คือการจบสกอร์นะฮะ พวกเช็คล้ำหน้าได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม คาวานี่นะฮะ เวอร์ชันนี้ เก้าสิบหก นะครับผม จับลงเล่น Open Challenge Open Challenge มา Open Challenge โอเคครับผมลุยฮะ โอเคครับผมมา เกมแรกสำหรับคาวานี่นะฮะ คนนี้เน้นยิง เน้นหมู่ แต่ไม่เน้นเลี้ยง ไม่เน้นส่งนะครับผม เรื่องส่งสั้นนี่อาจจะยากเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะ นะฮะ มา คาวานี่เกมนี้นะฮะ จะเป็นยังไง มาที่คาวานี่ก่อนฮะ ฝากมาเมสซี่ ถึงยังถึงอยู่นะครับผม แล้วก็ปาดมาคริสเตียโน เอาโหถึงเฉย แล้วก็ไทยมาคาวานี่ลูกนี้หลุดไปแล้ว ยิงด้วยซ้าย โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนะฮะ ยิงด้วยเท้าซ้ายไม่เข้านะครับผม ยิงด้วยเท้าซ้ายไม่เข้าจริงๆ โอ้โห คาวานี่โอกาสคือดีมากเมื่อกี้นะฮะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับผม โอกาสยิงคือดีแล้ว หาช่องมาดีแล้วนะฮะ แต่เรื่องยิงไม่เท้าซ้าย แต่จ่อๆนะ มันจ่อมากเลยนะ มันควรจะเข้าอะนะเว้ยนะแม่มาลูกแรกก็ยังไม่เข้าฮะ มาที่คาวานี่ครับผมอยู่ข้างหน้าคนเดียวลูกนี้ขอกระชากมาไปได้ไหมนะฮะ จะเล่นกระชากอยู่คนเดียวซะหน่อยก็ยังไม่ได้ มาที่เมสซี่อีกครั้งครับผม ไปมาที่คาวานี่เลย แล้วก็ฝากมาวิเอร่า เวลามาที่โรนโด ไปที่คาวานี่ เอามาคืนสวยลูกนี้นะฮะชิงกับโดได้ดีอยู่ตรงกลาง แล้วก็ยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับผมมาเลยฮะ ต้องเล่นเท้าขวาว่ะ เท้าซ้ายลูกแรกเสียดายมากครับผม มันควรจะเข้าอะแต่มันไม่เข้ามาลูกนี้นะฮะ ชิงกับโดค่อนข้าง work เหมือนกันนะครับแต่การส่งมันก็ไม่ได้แม่นนะ มันอาจจะแม่นบางครั้งบางคราว ถ้าโชคดีก็จังหวะเป๊ะจัดไปยิงได้นะครับผม ถ้ามันไม่เป๊ะอะดิมันน่าหงุดหงิดนะ <laughs> เอาจริงๆนะมาหนึ่งลูกแล้วครับผมจากคาวานี่ฮะ มาที่โรนโดฮะ คาวานี่เหมือนเดิมแต่ขึ้นยังไม่ได้ครับผม ฝากเมสซี่มั่งแล้วก็แทงมาลูกนี้ได้นะครับผม บางก่อนพลิกมา แต่บังจริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะว่าไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนะ ครับผม
Well, it seems as if he's just had a momentary.
คาวานี่นะฮะ มาที่เมส ซี่ฮะ
And it's Messi.
ขึ้นหน้ามา ที่คาวานี่ลูกนี้แทงกลับไปก่อนเลยนะเมสซี่ไปได้ไหมวนมา
And it's played forward. Wide. Oh, that's nice.
วนมาที่เตียโก้แทงมาคาวานี่เข้าขวาเหมือนเดิมโอ้โห นะขวาค่อนข้างคมนะครับผมเท้าขวาค่อนข้างคมเลยสำหรับคาวานี่นะฮะยิงสองครั้งเข้าสองแต่เท้าซ้ายเนี่ยแม่เสียดายนะครับผมมาสองลูกจากคาวานี่นะจากการยิงด้วยเท้าขวามุมก็ไม่ได้เปิดกว้างนะก็ค่อนข้างแคบเหมือนกันแต่ก็ยังเข้านะฮะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกนะฮะยิงไปสองเม็ดสำหรับคาวานี่นะครับผมด้วยเท้าขวาทั้งหมดนะฮะแล้วก็เท้าซ้ายหนึ่งครั้งไม่เข้าลูกนั้นเป็นน่าเสียดายนะผมมันคือมุมมันเปิดกว้างกว่าสองลูกหลังอีกนะนะแต่เท้าซ้ายมันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะแต่มันไม่เข้าอ่ะ <laughs> นะครับผมโอเคมาคาวานี่นะฮะมีจุดเด่นที่การยิงนะครับผม มาที่เดี๋ยวไปครับผมมีคาวานี่อยู่ข้างบนมายังทันยังทันล็อกเข้าในเข้าขวาติดเสียมาเอาเมสซี่สามก่อนแล้วกันนะครับผมลูกนี้นะฮะโคตรเดเมสเอ่อคาวานี่ล็อกเข้าเข้ากลางมาค่อนข้างดีแล้วนะครับผมแต่ยิงไม่เข้าลูกนี้ฮะโอเค มาที่คาวานี่ฮะผมฝากให้ดูลูกนี้แทงสวยๆหลุดมาเลยเข้าขวาเหมือนเดิมโอ้โห กดแรงไปหรือเปล่านะผมว่าผมกดโอเคแล้วนะนะกะแบบตุงตะข่ายอะไรอย่างเงี้ยเต็มคานเลยฮะ โอ้โหล่อเต็มคานเลยว่ะคาวานี่นะครับผมมาคาวานี่ครับผมมีโดวิ่งอยู่ข้างบนต้องฝากให้ดูก่อนนะครับผมมาที่เมสซี่แทงมาคาวานี่ขวาไหมได้ไหมได้พลิกเข้า ในเข้าขวาโอ้โหนะติด skill ลูกฮุกนะครับผมแต่ไม่เข้าฮะ มาที่เมสซี่ฮะมีคาวานี่วิ่งอยู่ข้างบนใส่ลูกนี้โอ้โหแต่มุมอย่างนี้มันอาจจะยิงยากไหมเท้าซ้ายแล้วนะ โอเคนะครับผมลูกนี้เท้าซ้ายเพลงดิดแล้วครับผมรอบแรกติดรอบสองก็ไปไปเข้าไปนะครับผมสามลูกจากคาวานี่นะฮะมา
Really smart.
มาที่คาวานี่ครับผมมีเมสซี่อยู่ข้างบนไทยไปก่อนนะฮะเมสซี่เลี้ยงไปเลี้ยงไปมีวารานวิ่งดักอยู่คาวานี่รอรอแล้วก็แล้วก็แล้วก็ แล้วก็โอ้โหกดยิงไม่ติด <laughs> เอาจริงนี่ก็กะยิงนะแต่กดไม่ติดนะโอ้โหเสียดายจะเสียดายไงแล้วฮะ มาเตียก็ว่าบอกมาคาวันนี้อย่างนี้เขาขวายิงซ้ายอะไรวะนะ มุมขวายิงซ้ายฮะ ยิงมันได้ทั้งสองเท้านะแต่ผมว่าขวาน่าจะดีกว่านะสำหรับคาวานี่นะก็เกมนี้ค่อนข้างดีนะครับผมนะแต่ส่วนตัวนะผมว่าออกแนวเล่นยากนิดนึงเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบเล่นชิ่งนะครับผมชอบเล่นลูกชิ่งแต่คาวานี่เนี่ยชิ่งลำบากนิดนึงนะอาจจะเล่นยากหน่อยแต่ถ้าจะเน้นยิงเนี่ยก็โอเคเลยนะครับผมยิงไปสามเมตรนะสำหรับคาวานี่นะฮะ แปดจุดห้า เราไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับผมอันนี้เป็นลูกแรกครับผมนะชิงกับโรนลโดนะนะถือว่าส่งได้ดีเป็นบางครั้งนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ตลอดแต่ลูกยิงเนี่ยค่อนข้างเฉียบเลยนะลูกยิงค่อนข้างเฉียบเลยนะครับผมโดยเฉพาะเท้าขวาที่ค่อนข้างคมนะฮะอืม แล้วก็ลูกที่สองครับผมเตียโก้ลูกนี้ ลูกที่สองแทงมา แล้วก็ปาดมา แล้วก็ยิงมุมนี้ค่อนข้างที่จะแคบเหมือนกันนะนะเล่นเสาแรกนะครับผม ปังเท้าขวาอีกแล้วนะฮะแล้วก็มีลูกที่ยิงด้วยเท้าซ้ายด้วยนะฮะ ลูกไหนวะ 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 ลูกของเมสซี่ลูกนี้ก็โอเคนะครับผมล็อกเข้าในมาค่อนข้างดีแล้วก็ยิงแต่ติดเซฟฮะแล้วก็เป็นเมสซี่ที่ซ้ำเข้าไปนะครับผมนะฮะ มาลูกนี้ล็อกนิดหน่อยดึงมา แต่โหมันก็ไม่ค่อยฉีกนะจริงๆนะแต่ก็ลูกสุดท้ายคาวานี่นะฮะลูกนี้กะยิงขวาแต่ก็โอ้โหจริงยิงซ้ายไปแล้ว <laughs> แล้วก็ติดแล้วก็รอบที่สองก็ยิงเข้าไปนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะนะโอเคเราไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะ โอเคผมมาเกมที่สองสำหรับคาวานี่นะฮะเกมแรกทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าเรื่องยิงนะเรื่องยิงทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมนะแต่เรื่องส่งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีสำหรับคนที่แบบชอบชิ่งเนี่ยอาจจะเล่นลำบากหน่อยนะครับผม มาที่คาวานี่ฝากให้โดมา แล้วก็ยกไปลูกนี้โอ้โหหลุดไหม ขวายิง โกโคตรเซฟ โกโคตรเซฟเลยนะครับผมนะแต่โดยกมาสวยมากฮะมาลูกโมงจะได้ผลไหมนะฮะเกมแรกไม่มีโมงเลยนะครับผม คาวานี่ได้โดดนะได้ขึ้นแต่ยังได้ไม่ยังโมงได้ไม่เต็มหัวสักเท่าไหร่นะฮะมาที่คาวานี่ฮะ ฝากกลับมาที่เตียโก้แทงได้ไหม ไม่ถึงนะครับผมลูกนี้สวนกลับลำบากนะนะเรื่องสวนกลับค่อนข้างทำได้ไม่ค่อยดีถ้าให้คาวานี่ได้วิ่งนะฮะมาที่โดครับผมโดฝากคาวานี่เหมือนจะล้ำหน้าหรือเปล่าไม่รู้แต่แทงไปก่อนเอาโหสวยลูกนี้แทงมาให้โดอย่างสวยโดรอโดไม่รีบโดรอแล้วก็ปาดมาเดียว นะจริงๆจะให้คาวานี่ได้ยิงนะครับผมแต่ นะโอ้โหลูกนี้ผิดแผนนะครับผมจริงก็โหโดเลี้ยงมามีคาวานี่รอยิงแต่ เลยไปถึงใครก็ไม่รู้นะครับผม ลูกนี้ถือว่าพลาดนะมาที่โดคนเดิม ฝากกองเต้คาวานี่ปาดมาให้เลียโนเลเมสซี่เมสซี่รอแล้วก็แทงโอ้โหสวยๆ ทันด้วยแล้วก็เท้าขวาเรียบร้อยดีครับผม เนี่ยโอ้โหขวาคมเนะขวาค่อนข้างคมเลยว่ะมาหนึ่งลูกจากคาวานี่ฮะ มาที่โดโดมาคาวานี่แล้วเขาขวายิงลูกฮุกโอ้โหลูกนี้ โคตรโหดลูกนี้โหดมากฮะไม่ต้องจับบอลยิงลูกลูกติด skill ด้วยนะมาแล้วสองลูกนะครับผมโหสายยิงจริงๆว่ะนะ มาที่คาวานี่ก่อนแล้วก็แทงมาเมสซี่ลูกนี้ทันนะนะเมสซี่ทันทันมีคาวานี่อยู่ตรงกลางปาดเบาๆขวาติดเซฟซ้ำเรียบร้อยโอ้โห เนี่ยโคตรโหดเลยว่ะคือโคตรโหดอ่ะนะฮะเอาเรื่อง นะมา มา ทีโรนโดฮะ ปาดมาคาวานี่โอ้โหมุมอย่างนี้ก็พอส่งได้นะนะ มาแล้วคาวานี่อย่างนี้เสาแรก จะเล่นเสาแรกซะหน่อยยังไม่เข้านะฮะโอ้แต่เกมนี้ค่อนข้างดีนะนะค่อนข้างดีมาเปิดโค้งๆเข้าไปจะได้โมงไหมจะได้โมงไหมเป็นคาวานี่ล้นไปเยอะ นะฮะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะโอ้โหทำได้ดีมาก เรื่องการยิงแม่งยิงโหดมากอะนะฮะยิงโหดมากครับวันนี้นะครับผมเวอร์ชันนี้นะฮะโอเค นะครับผมก็ข้อดีข้อเด่นข้อด้อยค่อนข้างชัดเจนนะครับผมนะฮะเป็นสไตล์ค่อนข้างชัดเจนนะนะครับผมจะไม่แบบกึ่งกลางๆอะนะครับผมค่อนข้างชัดเจนเรื่องการยิงแล้วก็ข้อด้อยคือการส่งสั้นเปิดบอลเนี่ยอาจจะแย่หน่อยนะครับผมแต่ก็แทงแบบ เผื่อๆได้นะครับผมนะแทงแบบเผื่อๆได้ถ้าใจเป๊ะๆเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะฮะเรื่องส่งสั้นเปิดบอลนะครับผมแต่เรื่องยิงเนี่ยเป๊ะจริงๆนะครับผมโหลูกติด skill ลูกที่สองโคตรโหดนะฮะมาต่อเกมครึ่งหลังของเกมที่สองนะฮะไป โอเคผมมาเกมครึ่งหลังแล้วสำหรับคาวานี่นะเกมนี้ได้ดีมากนะเรื่องยิงคือดีอะนะครับผมมามาลุยกันต่อมาที่โรนัลโดคู่กับโดก็ก็ดีนะโดค่อนข้างแม่นเรื่องการส่งสั้นเปิดบอลนะแล้วก็เอาไปคืนลูกนี้มุมอย่างนี้ไม่ได้แน่วนกลับมากลับมาแล้วก็ปั่นได้ไหมแต่มี skill ปั่นโค้งนะนะมี skill ปั่นโค้งนะยังไม่ได้ลองนะครับผม สำหรับคาวานี่ล้ำหน้าไหมไม่ล้ำโหล้ำหน้าไปแล้วนะลูกนี้ มาที่เมสซี่ครับผม เมสซี่เลี้ยงขึ้นหน้าข้างบนมีคาวานี่อยู่คนเดียวนะคาวานี่รอก่อนอย่าพวกอย่าเพิ่งวิ่งขึ้นสูงนะครับเดี๋ยวจะล้ำหน้าเข้าซ้าย ซ้ายลูกนี้เบานะซ้ายลูกนี้เบานะอาจจะยิงไม่ถนัดหรือเปล่านะครับผมแต่ค่อนข้างเบาเลยว่ะนะเหมือนไม่เต็มข้ออ่ะมาที่คาวานี่ครั้งฝากเมสซี่แทงลูกนี้สวยๆมามุมอย่างนี้ลองปั่นไหม โอ้โหโค้งนะถือว่าโค้งใช้ได้เลยนะแล้วก็เข้าด้วยนะครับผมชนเสาอีกต่างหากนะฮะโอเค เรื่องปั่นปั่นมุมแคบสไตล์โรนัลโดก็ทำได้ดีนะมาที่คาวานี่เหมือนเดิมฝากเมสซี่ไม่ถึงลูกนี้ มาที่คาวานี่ครับผม มาที่โรนัลโดโดยกเหมือนเดิมโอ้โหยกสวยๆบอลลองดีมากฮะแล้วก็โอ้โหโดนเบียดง่ายนะนะฮะโดนเบียดง่ายเพราะว่าความเร็วอาจจะไม่ได้มีนะครับผมนะเจอรูเบนดิอาสวิ่งแซงมาแล้วก็เบียดบอลไปได้แบบง่ายๆเลยวะนะ ต้องรีบยิงนะจริงต้องรีบยิง มาที่เมสซี่ฮะแล้วก็แทงมาคาวานี่ไปแล้วนะครับผมคนเดียวฮะมีรามอสวิ่งอยู่แต่รามอสมันเร็วกว่าอยู่แล้วฮะโอ้โหโดนเสียบอย่างนี้เข้าซ้ายเรียบร้อยครับผมนะเสียบไม่โดนเข้าซ้ายลูกนี้ก็เรียบร้อยฮะได้ตั้งป้อมยิงนะครับผมโอ้โหค่อนข้างดีเลยว่ะนะมา มา เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหหลุดไปแล้วนะครับผมเป็นอย่างนี้ตลอดนะโอ้โหโอเคเกมสองก็ทำได้ดีมากเลยนะนะเกมแรกเกมสองทำได้ดียิงค่อนข้างคมนะที่เด่นที่เด่นๆก็คือเรื่องยิงอย่างเดียวเลยนะตอนนี้นะครับผมโอเค เราไปต่อเกมที่สามกันไปฮะ โอเคผมมาเกมที่สามแล้วสำหรับคาวานี่นะฮะเกมแรกยิงดียิงคมนะครับผมแต่โอกาสโหม่งเนี่ยยังไม่มีนะแต่เรื่องยิงด้วยเท้าขวาผมว่ายอมรับว่าโคตรคมเลยเท้าขวาเท้าซ้ายก็ไม่เท่าไหร่นะแต่แต่ก็ส่งสั้นก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะแต่ก็ถ้าถ้าจะชิ่งจริงๆจังๆก็ไม่ค่อยไหวนะจริงๆน่าจะจังหวะดีๆนะครับผมจังหวะโล่งๆอ่ะอะไรเงี้ยนะจังหวะส่งสั้นแบบโล่งๆอะไรเงี้ยแทงบอลแบบโล่งๆแต่ถ้าแบบเล่นแบบชิ่งแบบสั้นๆแบบคนเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ไหวนะครับผม มาคาวานี่นะฮะเกมนี้เกมที่สามแล้วนะครับผมลุยมาที่คาวานี่ก่อนฝากมาให้ดู อ่ะเอ้ยเอ้ยเนย์มาร์นี่หว่าเกมนี้เป็นเนย์มาร์นะเดอะเปาไทยมาโอ้โหหลุดอีกแล้วเข้าซ้ายยิงขวาหืมนะมุมซ้ายแต่ดิดด้วยขวานะออกซ้ายก้อยนิดหน่อยนะครับผมก็ยิงไปอีกหนึ่งนะคาวานี่ ที่เนย์มาร์เนย์มาร์เลี้ยงไปคาวานี่อยู่ข้างบนรอแล้วยกมือแล้วขอบอลแล้วแทงไปเลยลูกนี้ ล็อกได้ไหมเข้าในมุมอย่างงี้ลองปั่นนะยังติดอยู่เอาเหมือนจะยังได้ไหมยังไม่ได้ฮะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกนะฮะของเกมที่สามนะฮะมีโอกาสยิงหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าด้วยนะครับผมนะส่วนเวลาที่เหลือก็อยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่นะครับผมบอลอยู่ตรงกลางซะส่วนใหญ่มีโอกาสยิงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นสำหรับเกมนี้แล้วก็เป็นประตูนะสำหรับคาวานี่นะเราไปดูเกมครึ่งหลังกันไปฮะมา ครึ่งหลังแล้วค่อนข้างโอเคนะเรื่องการยิงนะนะเป็นกองหน้าที่แบบ คือสายยิงค่อนข้างโหดเลยนะครับผมเรื่องอาจจะส่งสั้นเปิดบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เรื่องยิงเนี่ยโอ้โหไว้ใจได้เลยฮะคนนี้ มาที่คาวันนี่ฝากมาสิ <laughs> ไม่ถึงนะครับผมนะส่งสั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็เป็นปกตินะครับผมสำหรับคาวานี่นะมาที่เมสซี่อีกแล้วฝากคาวานี่มุมอย่างนี้ลองเปิดไหมยกมา ยกมาก็ <laughs> ถือว่าไม่ฉีดเท่าไหร่นะนะ มาที่คาวานี่ฝากมาเดบาพอเอาไปคืนได้ไหมได้ไหมได้ไหมแทงลูกนี้หลุดมาอย่างนี้เข้าขวาแต่จับบอลยาวโอ้โหไม่ได้นะครับผมนะล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำโอ้โหล้ำหน้าไปแล้วแม่คือวิ่งคือวิ่งหาช่องเนี่ยดีนะค่อนข้างดีเลยนะนะฮะวิ่งหาช่องให้ตัวเองได้ยิงนี่ค่อนข้างดีเลยนะแต่โอ้โหเสียดายนะครับผมนะจับบอลยาวไปหน่อยเมื่อกี้นะฮะมาที่เมสซี่ฮะฝากคาวานี่เอาไปคืนไหมเราไปคืนไหมฝากฝั่งนี้ <laughs> ไม่ถึงนะครับผมแม่มันก็อาจจะมีแม่นบ้างไม่แม่นไม่แม่นบ้างนะจริงๆสองสั้นเนี่ยถ้าแม่นตลอดเนี่ยมันโห perfect เลยนะยิงคมสองสั้นแม่นเนี่ยโอเค work นะครับผมแต่ก็อาจจะมีบ้างนะครับผมนะแม่นบ้างแม่นบ้างส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแม่นอะไร <laughs> นะส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยแม่นนะครับผมอาจจะมีแม่นบางจังหวะนะมาลูกอย่างนี้เข้าซ้ายยิงโอ้โห หายนะครับผมนะลูกอย่างนี้ยิงหายนะโอเค สองลูกจากคาวานี่อีกแล้วนะ work เลยว่ะ work เลยว่ะ มาที่คาวานี่ครั้งฝากนี่มาถึงนะเตะไทยลูกนี้ อื้อหือนะยังไม่ได้นะครับผมนะโอเคผมจบเกมที่สามแล้วนะครับผม น่าจะพอนะคราวนี้ก็ชัดเจนนะครับผมเรื่องส่งสั้นเปิดบอลเนี่ย มันอาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างเพราะว่าส่งสั้นค่อนข้างน้อยนะครับผมส่งสั้นเปิดบอลค่อนข้างน้อย อาจจะแม่นบ้างไม่แม่นอาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างนะครับผม แต่เรื่องยิงเนี่ยไว้ใจนะครับผมโอ้โหเกมนี้ส่งแม่นคนเดียวนะฮะเกมแรกยิงไปสามเกมสองเนี่ยไม่แน่ใจนะจำไม่ได้นะครับผมมาเกมนี้นะสองอีกแล้วนะครับผมนะลูกนี้ วันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะแทงลูกนี้โหหาช่องได้ดีมากแล้วก็จิ้มด้วยขวานะฮะเรียบร้อยนะฮะอื้อหือเป็นหาช่องได้ดีมากครับผมหลุดไปคนเดียวอ่ะคิดดูดิแล้วก็จิ้มเบาๆนะฮะถือว่าเป็นนักเตะที่หาช่องค่อนข้างดีนะฮะหาช่องค่อนข้างดีเลย แต่จะส่งสั้นเปิดบอลไม่ค่อยดีแค่นั้นเองนะครับผมมาความเร็วก็ถือว่าถ้าเป็น speed เนี่ยคือเร็วถ้า speed ต้นอาจจะช้าหน่อยนะแต่ก็ต้องวิ่งนานๆนะนั้นลูกนี้โอ้โหยืนอยู่คนเดียวฮะเท้าซ้ายจ่อๆไม่พลาดนะเท้าซ้ายจ่อๆไม่พลาดลูกนี้นะฮะสวยงามนะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับคาวานี่นะครับผมก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะนะลองเล่นกันดูอาจจะเล่นยากสำหรับคนที่แบบชอบชิ่ง ชอบแบบให้กองหน้าวิ่งฉีกไปเปิดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเล่นยากตรงนั้นนะครับผมแต่ใครที่เป็นสไตล์ที่แบบให้กองหน้ารอยิงเลยเนี่ยโอ้โหคาวานี่ตอบโจทย์นะฮะให้กองหน้ารอยิงเปิดโหม่งอะไรเงี้ยคาวานี่ก็ตอบโจทย์นะนะโอเคนะอาจจะไม่ใช่สายเลี้ยงอาจจะไม่ใช่สายความเร็ว อาจจะไม่ใช่สายสองสั้นเปิดบอลนะแต่สายจริงๆก็คือสายยิงโดยเฉพาะก็ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบแบบใช้กองหน้าเป็นการแบบยิงอย่างเดียวอ่ะนั่นน่ะดีนะครับผมคาวานี่ตอบโจทย์แน่นอนนะโอเคสามเกมนี้ก็ค่อนข้างโหดเลยนะก็ปรับตัวกันไปนะครับผมแต่ส่วนตัวผมจะเล่นแบบสไตล์ชิ่งซะมากกว่านะมาเจออย่างนี้ก็อาจจะเล่นยากในช่วงแรกนะครับผมโอเคนะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.